สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกินไหมเธอจะนำวิธีการทำแกงอ่อมแบบง่ายๆมาฝากค่ะ วันนี้เราจะทำแกงอ่อมไก่ใส่มะละกอนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากตำเครื่องแกงก่อนค่ะ ใส่พริกแห้ง เกลือ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตำๆค่ะ วันนี้เราใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็เติมด้วยพริกสดนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้มีรสชาติที่คุ้นเคยนะคะ สำหรับการทำแกงอ่อมค่ะ จากนั้นเติมเลยค่ะ หอมแดงลงไป ตำๆให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพักไว้ก่อนค่ะ เราไปต้มน้ำกันค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลย พอเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ถ้ามีฟองก็ตักฟองออกนะคะ ให้เข้าเดือดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ ปรุงจนกว่าที่มะละกอจะสุกพอดีค่ะ ปล่อยให้เข้าเดือดขึ้นมานะคะ นี่แบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่ลูกโดดลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็คือพริกสดนั่นเองเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มปรุงเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เริ่มจากน้ำปลาร้านะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใครชอบนัวๆจัดเลยค่ะ จากนั้นเติมข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับของการทำแกงอ่อมนะคะ น้ำของแกงเรานะคะ ก็จะเข้มข้นเหนียวข้นนะคะ จากนั้นปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนสักพักหนึ่งไม่ต้องคนมากนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแกงอ่อมของเราค่ะ ใครที่ชอบน้ำน้อยๆก็ใส่น้ำลดน้อยลงก็ได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อื้อหือ ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้ามีเมนูเด็ดๆมาฝากอีกอย่างแน่นอนเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ